สบายดีพี่น้องแม่มอนสิแกงหน่อไม้เด้อจ้า หน่อไม้นางมนมันซื้อมา ใส่ลูกโดด ซื้อมาให้แม่แกง แกงหน่อไม้กินตอน เที่ยงหรือบ่ายเนาะพี่น้อง หน่อไม้สด ซื้อมาจากตลาดละเป็ด นี่ก็วัตถุดิบใส่มีบวบ ผักคะผักขะแยง ผักมะอึเห็ดนางฟ้าพี่น้อง แกงใส่ มาแซ่บๆเหมือนกันเด้อจ้า หมอกด ตองปลาแดกใส่พี่น้อง ตองปลาแดกหมอกดไปตองปลาแดกใส่ แกงหน่อไม้สีมือแม่หมอนเด้อมื้อนี้เด้อ มาสดแซ่บๆนำกันเด้อจ้า มีเห็ดมีผักมะอึหมักบวบใส่ ผักขะแยงผักคะ <laughs> แซ่บๆแกงหน่อไม้มื้อนี้ แกงหน่อไม้ตอนเที่ยง ปลาแดก แม่มอนสิบ่ได้ใส่เกลือเด้อพี่น้อง เพราะว่าเอาแกงหน่อไม้นี่ต้องเอาปุกปลาแดก ปุกปลาแดกบ่ต้องใส่เกลือเขาใส่แล้ว ใส่หยังเครื่องปรุงหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ซีมคือว่าพอดีเด้อ ต้องใส่หยังมากมาย บ่ใส่เกลือมันสิเค็ม ใส่ชูรสพี่น้อง ลูกสาวจะให้แม่แกงสู่กินเอาสีมือแม่มื้อนี้ว่าซั่นเออมาแม่จัดให้ <laughs> สีมือแม่กับแม่จัดให้บ่ยากแกงหน่อไม้นี่ แซ่บๆเลยล่ะ ใส่ข้าวเบือพอดี แกงหน่อยใหม่ แซ่บเลยล่ะ แล้วเราก็เอาบักบวบลงก่อนนะพี่น้อง เพราะว่าบักบวบมันนั่นสุก เอาบวบลงก่อน สุดท้ายคือผักข่ากับผักขะแยง คือจบ เอาบวบลงก่อน พอบวบสุก ปิดไปก่อนพี่น้อง ย่านบวบบ่สุก <laughs> บวบสุกแล้วก็เอาเห็ดลงพี่น้อง นางฟ้า ผักลง หลายอย่าง โอ้ย แซ่บๆ เลยแหละ แกงหน่อไม้แม่หมอนมื้อนี้ เต็มหม้อบักใหญ่ หอมกลิ่นปลาแดก ที่คิดถึงแกงหน่อไม้ ใส่จุดจีน้อยสีมือเนื้อทอง แซ่บๆ พี่น้อง กะว่าผักสุกเห็ดสุก ซีมพอดี เราก็จะเอาตัวนี้ลง ขันสุดท้าย ไว้อีกก่อน <laughs> มันผด นี่ก็สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สุกแล้วเด้อ จะกินแล้วเด้อ เบิ่งแม่หมอนซีมมันก่อน <laughs> เค็มหรือจาง พอดีเลยพี่น้อง สุดยอดเลยแกงหน่อไม้แม่หมอนนะ ผักคะผักขะแยงลงบาดนี่ แซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ มาสดหอนๆ นำแม่หมอนเด้อจ้า กินแกงหน่อไม้สามัคคี ปรุงเรียบร้อย เรียบร้อย โรงเรียนจีน ป้า จะหอมขนาด หอม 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 หอมผักคะ หอมผักคะ หอมผักขะแยง ซีมอีกรอบสอง เยี่ยมพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มากินนำกันเด้อจ้า มาพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง แม่มอนเราแกงหน่อไม้สู่กินพี่น้อง ใส่ให้แม่แกงหน่อไม้สู่กิน
แซ่บแซ่บ
ข่อยก็เมื่อยเนาะ ข่อยก็เพลียเว้ย ข่อยยังบ่ได้พักผ่อนเลย
สุดยอดเลย
แม่นบ่เนาะ
มา สบายดีพี่น้อง เอฟซีที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ มา กินแกงหน่อไม้
แม่นความอีแม่
สุดยอดบ่
แซ่บอีหลีแม่เอ้ย แซ่บอีหลี สุดยอดเลย
สุดยอด ฝีมือแม่แจงน่ะ บ่น้อยหน้าไผดอก
ข่อยมาข่อยก็อยู่กับลูกข่อยพี่น้อง ก็เลยให้อีแม่เราแกงหน่อไม้ให้กิน
ลูกสาวก็แล่นเห็นแม่แล้วก็ไห้อยู่เลยพี่น้องเอ้ย มาเสาะแม่ แต่แม่บ่อยู่ให้บ่ได้ยินเสียงไห้ เนี่ย อาตีน้อยคือกัน เห็นแม่มาก็ไห้นั่นก็ได้ ถ้าบ่มีแม่เงียบ เราไอ้น้องบ่นะ เล่นเต้นดองเต้นดอง หยอกกัน เห็นเลยจ้ะ
เพิ่นเห็นแม่เพิ่นก็ไห้ออเซาะพี่น้องค่ะ
เอาเถอะแม่ กินนมบ่เดี๋ยวนี้
อยู่นำน้อง นำนางลุง น้องเมฆ อยู่ซ้ำไอ้น้องเขาหั่นน่ะ
อยู่ในห้องบ่
เขาเล่นนำกันอยู่
เล่นอยู่ในห้องเลย บ่ได้ไห้ บ่ได้ยากกันดอก บ่ได้ไห้
หน่อไม้ก่อนอ่อนนะแม่ หน่อไม้สดๆ
แซ่บๆ
คือหน่อไม้ 50 พัน
หน่อไม้ตลาดหลักแปด หน่อไม้ตลาดหลักแปดเนาะ หน่อไม้สดได้ หน่อไม้ตลาดหลักแปด ไทยน้องโกงเขาหาไปขาย
โอ้ย หาสิหาใส่ได้ แข็งแรงปานนี้ เขากระปลูกหั่นแหละ หน่อไม้ปลูกอันนี้
หน่อไม้ปลูก หน่อไม้เขาปลูก หน่อไม้ในสวนเขา
หาใส่กระไรดอกพี่น้อง บ่แม่นยามมัน
หน่อไม้ในสวนเขาหดน้ำหั่นน่ะ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง โอ้ย แซ่บแฮงอะเลย
อ้าว มันมีข้าวเจ้าเหรอ หุงข้าวเจ้ากินกับค่ะ
เผ็ด ขนาดเลย ใจขนาด
เผ็ดเลยได้ เขาใส่ลูกโดดอีกได้ค่ะ ยันบ่เผ็ด
หิวข้าว
ยันที่เจ้าบ่เผ็ดใส่ลูกโดดเลย
เขาบ่นเมื่อแล้วบ่คือบ่อยู่กินแกงทำไมแม่
บ่กิน เมื่อไหร่
กินข้าวกับเฮาได้เหรอ พากินไข่ลูกเลย
อิ่มแล้วเพิ่นว่า เอาบ่ตักให้ บ่กินอิ่มแล้วกัน
หิวอ่ะ บ่มีแนวกินเพิ่นว่า เพิ่นโทรบอกให้ซื้อแนวกินมาให้เด้อมนว่ะ เอาให้แล้วบ่ใส่กรอกหั่น เออ บ่แม่นหม่ำ
เอาให้แล้ว
เอาตัวน้อยหั่นได้ ห่อน้อยหั่น อันใหญ่เอาไว้กินอยู่นี่สองอัน
เอาให้แล้ว มักเกี้ยงค่ะ เพิ่นเอามากินหมด มักเกี้ยง ถั่วดิน
ขนมเด้ค่ะ
เพิ่นเอามา ขนมบ่ได้ให้ ไว้ให้เด็กๆกินขนม ขนมไว้ผู้เฒ่ากิน แม่มอนมักขนมพี่น้อง มักกินของหวาน กินข้าวแล้วต้องกินของหวาน
ของฝากจากโคราชไปแล้ว ซื้อมาจากโคราช
ขนมค่ะ
โคราชบ้านเอง
เผ็ดก็เผ็ด แซ่บก็แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ นางอ้นมาบ่ได้ ค้าขายน้ำพี่น้อง ป้าบ่ได้ แม่น้อยเพิ่นกับป้าห่านบ่ได้
แม่น้อยไปซื้อเครื่องมาเต็มห้างอยู่
ไปซื้อเครื่องมาบ่
บวบกับแซ่บ
ข่อยแกงใส่หมดเลยเด้อ หมากบวบหมากเบียด
ใส่เลยนะ
ใส่
แกงเปอะ
แกงเปอะใส่หมดเลย
ไอ้เพชรเราจะมานำ ขึ้นไปขึ้นมา โอ้ บ่ไปดอก มันฮ้อน มันอยู่แล้วอะ แม่นอยู่ อยู่เฮือนเจ้าอะ
อ๋อ ที่ดอกง่าย คือมันฮ้อน เอ้า
มีหม่องอยู่ อยู่เฮือนเฮาแล้ว อยู่นำบักแดงหน่อยนะ มาต้นมัน
ต้นบักแดงหน่อยเลย
ฮอดเมื่อคืนนี่ 5 ทุ่มพี่น้อง
คืนนี้
พ่อใหญ่เพชรก็หลับใน สิพาข่อยตายหลายรอบเมื่อเทื่อ บ่ให้เอา เจ้ามันเป็นบ้าเด้อ เจ้าอยากนอนเจ้าก็จอดเด้อ บ่ สิฮอดเฮือนแล้วเพื่อ ขี่ลงสนแล้วจะพาข่อยไปทั่วทีปทั่วแดน สโลเซเล บ่ฮู้เส้นทางก่อน ข้าอยากนอน หรือบ่ได้พักผ่อนได้สะ
ตียาวมาเลยแม่นบ่ บ่ได้หยุด
หยุดแล้ว
หยุดพักเทื่อหนึ่งบ่
บ่ได้พักนะ พักตามปั๊มแหละ พักเทื่อละชั่วโมง เดี๋ยวเราไปต่อ มันพอกระเทิน พี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยสิอยากหยุดนี่เนาะ มันไปแล้วก็
มันไปสองคนมันเลยสะดวกสบาย
สะดวกสบายก็พอฮอดเฮือนใหญ่ฮอดเลย
อยากให้ฮอดเลย ไปสองคนนำ พอพักในรถก็คือเฮาพักในรถ บ่แม่นว่าบ่มีเงินนอนรีสอร์ทโรงแรมนู่นนี่นั่นดอก รีสอร์ทบ้านเฮาก็บ่แพงหรอก 400-500 แต่มันพอกระเทิน
โอ้ย เผ็ดพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ช่อง
แม่มอน
พากินพาเที่ยวเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ <laughs> แม่มอนอะไร
แพงเลยแท้เด้อ ลูกสาวเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เวลาแพงเนาะ
แพงแท้ๆ